สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนู ผัดแตงกวานะคะ นี่นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ เป็นแบบบ้านๆกินได้กินดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ เพื่อนๆ โอ้ยพูดผิดอีกแล้ว ขอโทษทีนะคะ นี่นะคะ เป็นเมนู แตงกวาผัดหมู เราจะทำพิเศษกว่าคนอื่นนะ พิเศษใส่ไข่นะคะเพื่อนๆ หรือจะเป็นแตงกวาผัดหมู แตงกวาผัดไข่ก็ได้นะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาล้างแตงกวากันนะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็มีแตงกวานะคะ ต้นหอม นี่นะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาแช่ เอาน้ำใส่กระมังนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง นี่นะคะ เพื่อให้ เขาเรียกอะไรนะ แตงกวามีรสชาตินะคะ แล้วก็ล้างแตงกวาไปในตัวด้วยนะคะ นี่นะคะ หั่น ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ หั่นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็นเฉียงๆก็ได้นะคะ อันนี้ขอหั่นเป็นแบบ ครึ่งๆนะคะ สี่เสี้ยวแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราหั่นแตงกวากันก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็หั่นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็หั่นแตงกวาเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมสักนิดนึง ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราชอบพิเศษ <laughs> ชอบพิเศษเหนือกว่าคนอื่น ใส่นะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เราไปตำกระเทียมกันเลยนะคะ กระเทียมนะคะ ชอบกระเทียมก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ อันนี้ชอบก็เลยใส่เยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาตำกระเทียมให้แหลกก่อนนะคะ นี่นะคะ กระเทียมก็ตำเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็จะมาลงมือผัดกันนะคะ นี่นะคะ เราก็สงเอาออกนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่นะคะ สีน่ากินมากเลยค่ะ เราน็อกในน้ำเย็นไว้ <laughs> นี่นะคะ เพื่อนๆ เอามาใส่ถ้วยนะคะ โอ้ยสีน่ากินมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ วัตถุดิบเราก็ครบแล้วนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เพื่อเจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยเราก็จะเจียวทั้งหมดเลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ พอหอมนะคะ ไม่ต้องเหลืองมากนะคะ ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ กระเทียมของเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่อะไรนะ เกลือป่นนิดนึง เพื่อความกรอบของกระเทียมนะคะ ไม่ให้มันหนืดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ กระเทียมก็จะสามารถกินเล่นได้นะคะ เค็มๆมันๆนะคะ ของบำรุงร่างกายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอากระเทียมออกนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่สุกสักนิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆกลับนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไข่ที่เราใช้ก็ไม่สุกมากนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะตักออกนะคะ แต่บางคนก็จะใส่ไข่ไปตอนที่ผัด แตงกวาเลยนะคะ แบบนั้นก็คือแตงกวามันจะติดที่เนื้อไม่ใช่ ไข่จะติดที่เนื้อแตงกวา <laughs> พูดผิดพูดถูกเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่หมูไปนะคะ โคเลโคเล นี่นะคะ คนคลุกเคล้าให้พอหมาดๆนิดนึง แล้วก็ใส่แตงกวานะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะเพื่อนๆ ซอสนะคะ ใส่ลงไปเลย ซอส อะไรนะ <laughs> หอยนางรม น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็พริก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวอีกแล้ว ใส่พริก <laughs> จะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยพริกเนี่ย <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำที่ล้างซอสหอยนางรมนะคะ เพิ่มความให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ ปกติเราก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยนึง นี่นะคะ แล้วก็ผัด ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้มันสุกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสกันนะคะ นี่นะคะ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยอร่อย มาค่ะ เรามาใส่ต้นหอมเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ต้นหอมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึง เมื่อกี้มันอาจจะจืดไปนิดนึงเนี่ย เราใส่อีกนิดเดียวนะคะ ใส่เกลือเนี่ยนะคะ ก็คือจะไม่ให้แตงกวามันเหี่ยวนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่นะคะ ไข่ที่เราผัดไว้แล้วนะคะ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลย โคเลโคเล <laughs> หอมเลยค่ะเพื่อนๆ หอมไข่หอมหมูนะคะ นี่นะคะ เราก็ชอบอะไรที่มันแปลกๆกับคนอื่นนะคะ พิเศษใส่ไข่ เขาก็ใส่หมูกันอย่างเดียวนะคะ บางคนก็ใส่ไข่อย่างเดียวนะคะ แต่เราอะชอบเหนือกว่าคนอื่น ก็เลยทำแบบพิเศษใส่ไข่นะคะ เพื่อนๆ อร่อยค่ะ หอมหอมนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เมนูนี้แปลกนะคะ <laughs> คนอื่นเขาก็จะไม่ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ เราเป็นคนชอบกินกระเทียมเจียว เพิ่มความสมบูรณ์ให้ร่างกาย <laughs> นี่นะคะ หอมหอมนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ โอ้ย หิวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้บ้านเก๋ๆ Channel ทำเมนูง่ายๆนะคะ อร่อยๆ ให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปยกตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันนะคะ ไปค่ะ เมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ เป็นผัดแตงกวาพิเศษใส่ไข่ <laughs> ผัดแตงกวาใส่หมูใส่ไข่นะคะ เพื่อนๆ ใส่ทุกอย่างที่เราอยากกินเลยนะคะ เพื่อนๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็ FC ทั้งเก่าใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาชมบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ หากเพื่อนๆสนใจเมนูนี้นะคะ เข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ และที่สำคัญ ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปแล้วก็ให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel ตลอดเสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ